ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ค่ำคืนแห่งความสงบ ขอให้ท่านได้ผ่อนคลายร่างกาย ปล่อยวางความกังวลจากภายนอก และอนุญาตให้จิตใจของท่าน ค่อยๆจมดิ่งลงสู่สายธารแห่งความสงบเย็นภายใน ในค่ำคืนนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่สำคัญยิ่งเรื่องหนึ่ง เรื่องของบุญ หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าบุญคือสิ่งที่เราต้องไขว่คว้า หรือทำเพียงแค่ในโอกาสสำคัญเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว บุญบารมี คือคุณภาพที่เราสามารถสั่งสมได้ในทุกขณะจิต เป็นความสงบที่เกิดขึ้นภายใน และมันจะส่งผลเป็นความร่มเย็นต่อชีวิตภายนอกของเราอย่างแท้จริง หากท่านรู้สึกว่าชีวิตของท่านมีความสุขสงบอยู่แล้ว หากท่านรู้สึกว่ามีความเมตตา มีความอดทนอดกลั้น ไม่ว่าท่านจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม นั่นแสดงว่าท่านคือผู้ที่มีต้นทุนแห่งบุญติดตัวมาแล้วในชาตินี้ หน้าที่ของเราคือการทำนุบำรุงต้นทุนเหล่านั้นให้เติบโตงอกงามยิ่งขึ้นไปอีก เรามาสำรวจร่วมกันนะครับ ว่าในหลักธรรม 10 ประการแห่งการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ 5 ข้อแรกนี้ ท่านได้สะสมมันไว้ในใจแล้วหรือไม่ ขอให้ท่านฟังอย่างช้าๆ ไม่ต้องรีบเร่ง และลองใคร่ครวญตามไปด้วยนะครับ ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ หลักธรรมที่ 1 ทาน ดานา การให้ที่ไม่หวังผลตอบแทน หลักธรรมข้อแรกที่เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คือทานหรือการให้ เมื่อเราเอ่ยถึงทาน หลายท่านอาจจะนึกถึงการให้วัตถุสิ่งของ การทำบุญด้วยเงินทอง ซึ่งนั้นก็ถูกต้องครับ แต่แก่นแท้ของทานนั้นกว้างใหญ่ไพศาลกว่านั้นมากนัก ทานที่แท้จริงคือการที่เราสามารถสลัดความตระหนี่ถี่เหนียว ความหวงแหนออกจากจิตใจได้ เป็นการฝึกฝนจิตให้เกิดความเบาบาง พร้อมที่จะแบ่งปัน ลองจินตนาการถึงสวนแห่งชีวิตของท่านนะครับ ความตระหนี่ถี่เหนียว คือดินที่แข็งกระด้าง ที่ขัดขวางไม่ให้เมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามงอกเงยได้ แต่เมื่อใดที่ท่านได้หว่านเมล็ดทานลงไป ได้รดน้ำด้วยความเต็มใจ ดินที่แข็งกระด้างนั้นก็จะค่อยๆอ่อนนุ่มลง เปิดโอกาสให้ความสุขแทรกซึมเข้ามา การให้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งของที่มีมูลค่าทางวัตถุเท่านั้นนะครับ การให้ธรรมะ การให้ความรู้ การให้กำลังใจ การให้รอยยิ้มที่จริงใจ แม้กระทั่งการให้อภัย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทานอันยิ่งใหญ่ทั้งสิ้น ขอให้ท่านลองสังเกตดูนะครับ ในช่วงเวลาที่ท่านได้หยิบยื่นความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ให้แก่ผู้อื่น โดยที่ไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนใด ๆ เลย ในขณะนั้นท่านรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ท่านจะพบว่าความรู้สึกเบาสบาย ความอิ่มเอมใจ ความสุขที่เกิดจากการปล่อยออกไป มันยิ่งใหญ่กว่าความสุขที่ได้จากการครอบครองอย่างเทียบกันไม่ได้เลย ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องเล่าถึงชายคนหนึ่งที่ยากจนมาก เขาไม่มีทรัพย์สินใด ๆ จะให้ทาน แต่เมื่อมีพระภิกษุผ่านมา สิ่งเดียวที่เขามีคือ น้ำดื่มในหม้อดิน ซึ่งเป็นน้ำที่เขาเก็บไว้ดื่มเอง ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ เขาได้ตักน้ำนั้นถวายแด่พระภิกษุด้วยความเคารพ โดยไม่ได้คิดถึงว่าตนเองจะหิวกระหายเพียงใด พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ทานที่เกิดจากความบริสุทธิ์ใจ แม้จะเป็นเพียงน้ำดื่มธรรมดา แต่ก็มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าการถวายทรัพย์สินมากมาย หากทำด้วยจิตที่ยังติดข้องอยู่ ดังนั้น หากท่านเป็นผู้ที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่น พร้อมจะแบ่งปัน แม้แต่เวลาและกำลังใจของท่านเอง ท่านได้สร้างหลักธรรมแห่งทานไว้ในใจแล้ว ขอให้ท่านรักษาการให้ด้วยใจที่เบาสบายนี้ไว้ตลอดไปนะครับ หลักธรรมที่สองศีล ศีลา รากฐานแห่งความมั่นคงภายใน หลักธรรมข้อที่สองคือศีล ศีลไม่ใช่ข้อบังคับที่น่าอึดอัด หรือกฎเกณฑ์ที่จำกัดอิสรภาพของเรานะครับ แต่ศีลคือรากฐานที่มั่นคงของจิตใจ เปรียบเสมือนรั้วรอบขอบชิด ที่ป้องกันไม่ให้จิตของเราต้องตกไปสู่ความเดือดร้อนวุ่นวาย เมื่อเรามีศีล นั่นหมายถึงการที่เราตั้งมั่นที่จะงดเว้น จากการเบียดเบียนผู้อื่น และเบียดเบียนตนเอง ทั้งทางกาย วาจา และใจ ลองนึกภาพแก้วน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ น้ำที่จะเทลงไปในแก้วนั้น จะเป็นน้ำที่ใสสะอาดตามด้วย จิตใจที่รักษาศีลก็เป็นเช่นนั้น เมื่อจิตบริสุทธิ์ ความคิดและการกระทำที่ออกมา ย่อมเป็นไปในทางที่เป็นกุศล เรามาสำรวจศีล5ข้อในมุมมองของการสร้างบุญง่ายๆในชีวิตประจำวันนะครับ ข้อที่ 1 เว้นจากการเบียดเบียนชีวิต ปาณาติปาตา ไม่ใช่แค่การไม่ฆ่าสัตว์ใหญ่เท่านั้น แต่รวมถึงการไม่ทำลายความหวัง ไม่ทำร้ายความรู้สึกของผู้อื่นด้วยคำพูดที่รุนแรง การที่เราดูแลสุขภาพกายและใจของเราให้ดี ก็ถือเป็นการรักษาศีลข้อนี้เช่นกัน ข้อที่ 2 เว้นจากการลักทรัพย์ อทินนาทานา ไม่ใช่แค่การไม่ขโมยของ แต่รวมถึงการเคารพสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น การทำงานอย่างซื่อตรงไม่เอารัดเอาเปรียบ ข้อที่ 3 เว้นจากการประพฤติผิดในกาม กาเมสุมิจฉาจารา คือการตั้งมั่นในความรับผิดชอบต่อครอบครัว ต่อคู่ครอง เพื่อให้ชีวิตคู่มีความมั่นคง และเป็นที่พึ่งพาซึ่งกันและกัน ข้อที่ 4 เว้นจากการพูดเท็จ มุสาวาทา นี่คือสิ่งที่เรามักจะเผลอทำบ่อยที่สุด ศีลข้อนี้รวมถึงการไม่พูดจาส่อเสียด ไม่พูดหยาบคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อที่ไร้สาระ การรักษาคำพูด พูดแต่ความจริงที่ประกอบด้วยเมตตา และข้อที่ 5 เว้นจากเครื่องดองของมึนเมา สุราเมรยัมมัชฌปมาทัฏฐานา คือการรักษาสติสัมปชัญญะของเราให้สมบูรณ์อยู่เสมอ ไม่ให้สิ่งใดเข้ามาครอบงำจิตใจ จนทำให้เราขาดความยั้งคิด และอาจนำไปสู่การผิดศีลข้ออื่นๆได้ ท่านลองสังเกตนะครับ ทุกครั้งที่เราตั้งใจงดเว้นจากการทำบาปเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ได้ ความรู้สึกโล่งใจ ความรู้สึกเป็นอิสระจากการถูกตามรังควานจากความผิดพลาดในอดีต จะเกิดขึ้นทันที บุญที่เกิดจากศีลจึงเป็นบุญที่สร้างความสงบให้กับตัวเราเองอย่างแท้จริง หากท่านเป็นผู้ที่รักษาความประพฤติ มีความยำเกรงต่อการทำความผิด ไม่ทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อนเพราะการกระทำของท่าน ท่านย่อมเป็นผู้ที่มีบุญที่มั่นคงดุจภูผาแล้วครับ 3. หลักธรรมที่ 3 เมตตา เมตตา แสงอาทิตย์แห่งความรักและความปรารถนาดี เมื่อเรามีทานและมีศีลเป็นรากฐานแล้ว สิ่งที่จะช่วยให้บุญของเราเบ่งบานอย่างงดงาม ก็คือเมตตา เมตตาคือความรัก คือความปรารถนาดีที่เรามีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่มีขอบเขตจำกัด เมตตาไม่ใช่อารมณ์รักใคร่ส่วนตัวนะครับ แต่เป็นพลังงานบวก เป็นแสงอาทิตย์แห่งความอบอุ่น ที่ส่องไปกระทบทุกคน ทุกสรรพสิ่งอย่างเท่าเทียมกัน ลองหลับตาลงช้าๆนะครับ และลองนึกถึงความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เมตตา คือการที่เราตั้งใจปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข พ้นจากความทุกข์ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นคนที่เรารัก หรือเป็นคนที่เคยทำให้เราขุ่นเคืองใจก็ตาม การฝึกเมตตา คือการฝึกการปล่อยวางความโกรธ และการยึดติดในความเกลียดชัง ในการปฏิบัติธรรมก่อนนอน เราสามารถแผ่เมตตาได้ง่ายๆนะครับ เริ่มต้นด้วยการให้เมตตาแก่ตนเองก่อน ขอให้เรามีความสุข ขอให้เราเป็นอิสระจากความทุกข์ เพราะเราต้องเติมเต็มความเมตตาให้เต็มภาชนะของเราก่อน ก่อนที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่น จากนั้นค่อยๆขยายขอบเขตของเมตตาออกไป ไปยังคนที่เรารัก ไปยังเพื่อนร่วมงาน ไปยังผู้คนที่เราไม่รู้จัก และสุดท้ายไปยังผู้ที่เรามีความรู้สึกไม่ชอบพอ การที่เราสามารถแผ่เมตตาให้กับคนที่สร้างความลำบากใจให้เราได้ นั่นคือบุญบารมีที่สูงส่งยิ่งนัก มีเรื่องเล่าเปรียบเทียบว่า ความโกรธแค้น เปรียบเสมือนการที่เรากำก้อนถ่านที่ลุกโชนไว้ในมือ โดยหวังจะขว้างใส่ผู้อื่น แต่สุดท้ายผู้ที่เจ็บปวดร้อนรนที่สุดก็คือตัวเราเอง แต่เมตตาคือน้ำทิพย์ที่เข้ามาดับไฟแห่งความโกรธนั้น ทำให้จิตของเราเย็นลง สงบลง หากท่านเป็นผู้ที่มักจะให้อภัยผู้อื่นได้ง่าย หากท่านเป็นผู้ที่ไม่ถือโทษโกรธเคืองใครนาน หากท่านมีความรู้สึกยินดีที่เห็นผู้อื่นมีความสุข นั่นแสดงว่าเมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาในใจท่านกำลังงอกงามอย่างแข็งแกร่งแล้วครับ ขันติ ความอดทนดุจภูเขาที่มั่นคง หลักธรรมข้อที่ 4 ขันติ ความอดทนดุจภูเขาที่มั่นคง ที่เป็นเครื่องยืนยันว่าบุญเก่าของเรานั้นมีมากพอ คือ ขันติ หรือความอดทน ความอดกลั้น ขันติไม่ใช่แค่การทนทานต่อความเจ็บปวดทางกายเท่านั้นนะครับ แต่คือความอดทนต่ออารมณ์ และการรักษาใจให้คงที่ แม้ในยามที่โลกภายนอกสั่นคลอน ลองนึกถึงภูเขาลูกใหญ่ที่ตั้งตระหง่านนะครับ ไม่ว่าจะมีลมพายุโหมกระหน่ำเพียงใด ไม่ว่าจะมีฝนตกหนักสักแค่ไหน ภูเขาลูกนั้นก็ยังคงตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ผู้ที่มีขันติคือผู้ที่มีจิตใจดุจภูเขา อดทนต่อคำติฉินนินทา อดทนต่อความไม่เป็นไปตามที่หวัง อดทนต่อความยากลำบากที่เข้ามาทดสอบจิตใจ ในชีวิตประจำวันของเรา เราเผชิญหน้ากับความไม่พอใจเล็กๆ น้อยๆ ตลอดเวลา การจราจรที่ติดขัด คำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจของเพื่อนร่วมงาน ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิด หากท่านสามารถรอได้ หากท่านสามารถนิ่งได้ แทนที่จะโต้ตอบด้วยความโกรธหรือความรุนแรง นั่นคือการสั่งสมบุญที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ขันติเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเปลี่ยนปฏิกิริยา reaction ให้เป็นการตอบสนองอย่างมีสติ response เมื่อมีเหตุการณ์มากระทบ ขันติจะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันทำให้เรามีเวลาหายใจ มีเวลาใคร่ครวญก่อนที่จะตัดสินใจกระทำสิ่งใดออกไป การฝึกความอดทนคือการฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ แม้ว่าปัจจุบันขณะนั้นจะไม่น่าพึงพอใจก็ตาม หากท่านเป็นผู้ที่ใจเย็น ไม่โกรธง่าย สามารถรอคอยได้อย่างสงบ และไม่ปล่อยให้ความขุ่นข้องหมองใจเข้ามาทำลายความสุขของท่านได้ง่าย ๆ นั่นแสดงว่าท่านได้สร้างบุญแห่งขันติไว้ในระดับที่สูงแล้วครับ ขอให้ท่านจงภูมิใจในความเข้มแข็งภายในนี้ 5. หลักธรรมที่ 5 สัจจะ ความซื่อตรงต่อตนเองและผู้อื่น และหลักธรรมข้อที่ 5 ในชุดแรกนี้ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเริ่มต้นชีวิตที่มีบุญ คือ สัจจะ หรือความจริง ความซื่อตรง สัจจะคือการดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของความจริงใจ ทั้งต่อผู้อื่น และที่สำคัญที่สุดคือต่อตนเอง การมีสัจจะภายนอก คือการรักษาคำพูด ไม่โกหกหลอกลวง การปฏิบัติตามสัญญาที่เราให้ไว้ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม การรักษาคำพูดสร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ บุคคลที่มีสัจจะจะได้รับความไว้วางใจจากทุกคน และชีวิตย่อมดำเนินไปอย่างราบรื่น เพราะไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยเข้ามาบั่นทอน แต่สัจจะที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น คือ สัจจะภายใน การซื่อตรงต่อตนเอง หมายถึงการที่เรายอมรับความจริงเกี่ยวกับความรู้สึก ความคิด และการกระทำของเราอย่างไม่บิดเบือน เราต้องกล้าที่จะมองเห็นความผิดพลาดของเราอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่เพื่อตำหนิตัวเอง แต่เพื่อที่จะเรียนรู้และแก้ไขปรับปรุง การโกหกผู้อื่นอาจทำให้เราหลุดพ้นจากสถานการณ์ยากลำบากได้ชั่วคราว แต่การโกหกตนเองจะทำให้เราติดอยู่ในหลุมพรางแห่งความหลงผิดไปตลอดกาล ผู้ที่ทำบุญด้วยสัจจะจะมีความมั่นคงในจิตใจสูง เพราะเขาไม่ต้องเหนื่อยกับการจำเรื่องโกหก ไม่ต้องกังวลว่าความจริงจะถูกเปิดเผย จิตใจของเขาจึงเบาสบาย โปร่งโล่ง ดุจท้องฟ้าที่ไร้เมฆหมอกมาบดบัง ขอให้ท่านลองใคร่ครวญนะครับ ท่านเป็นผู้ที่รักษาคำพูดได้ดีเพียงใด ท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ตามที่ท่านได้ตั้งใจไว้หรือไม่ หากท่านเป็นผู้ที่พูดจริง ทำจริง คิดจริง ไม่มีการแสแสร้งใดๆ ท่านได้สร้างพลังแห่งสัจจะไว้ในใจแล้ว และพลังนี้เองจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนในชีวิตของท่าน บทสรุปแห่งการเริ่มต้น ในค่ำคืนนี้เราได้ร่วมกันสำรวจหลักธรรม 5 ประการแรก ที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า ท่านคือผู้ที่บุญเก่าสั่งสมมาแล้ว และมีพื้นฐานที่พร้อมสำหรับการต่อยอดบุญใหม่ 1. ทาน การให้ด้วยความเต็มใจ เพื่อละความตระหนี่ 2. ศีล การงดเว้นการเบียดเบียน เพื่อสร้างความมั่นคงและความสงบภายใน 3. เมตตา ความปรารถนาดีต่อทุกชีวิต เพื่อดับไฟแห่งความโกรธ 4. ขันติ ความอดทนอดกลั้น เพื่อรักษาจิตให้มั่นคงดุจภูเขา 5. สัจจะ ความซื่อตรง เพื่อให้ชีวิตดำเนินไปอย่างเปิดเผยและจริงใจ หากท่านได้ตรวจสอบตนเองแล้วพบว่าท่านมีหลักธรรมเหล่านี้อยู่ในชีวิตแล้ว แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ขอให้ท่านจงอนุโมทนาในบุญกุศลของตนเองนะครับ นี่คือรากฐานอันแข็งแกร่งที่จะนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความสุข ความเจริญและความสงบเย็น ขอให้ท่านรักษาเมล็ดพันธุ์แห่งบุญทั้ง 5 นี้ไว้ให้ดี และหมั่นบำรุงด้วยการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องในทุกวัน ในส่วนต่อไปของรายการนี้ เราจะมาเจาะลึกถึงหลักธรรมอีก 5 ข้อ ที่จะช่วยต่อยอดบุญบารมีนี้ให้เติบโตยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อให้เราเป็นผู้ที่พรั่งพร้อมด้วยความสงบและปัญญา ซึ่งประกอบด้วยกตัญญู สติ และสัมมาทิฏฐิ แต่สำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้ท่านได้ปล่อยวางทุกสิ่ง ขอให้บุญบารมีที่ท่านได้สั่งสมไว้ จงปกปักรักษา คุ้มครองให้ท่านมีแต่ความสุข ความสงบ และความร่มเย็นตลอดค่ำคืนนี้ ขอให้ท่านนอนหลับอย่างเป็นสุขนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ